ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับตัวที่ผมแนะนำคราวก่อนนะครับ ถ้าเขาดูคลิปที่แล้วก่อนๆนี้ก็จะเห็นนะครับ อันนี้คือ ตัวกรองหยาบสำหรับเครื่องกรองน้ำนะครับ วิธีการต่อนะครับผมถ่ายให้เพื่อนๆดูครับผม อันนี้นะครับ อินนะครับ อันนี้เอาออกนะครับ อินก็มาจากก๊อกนะครับนี่สายเส้นนี้นะครับ มาจากก๊อกน้ำนะครับ ก๊อกของเครื่องกรองน้ำนะครับ มาเข้านี่นะครับผมเข้า พอน้ำผ่านไส้กรองเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะออกตรงนี้นะครับ เข้าไปที่เครื่องกรองน้ำนะครับผม นี่ครับ กรองน้ำนะครับระบบ RO ครับผม นะฮะ กรองหยาบนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำโดยเฉพาะ ถ้าเราต่อแบบนี้นะครับมันก็จะดีนะครับผมทำให้น้ำก่อนเข้า เครื่องกรองนี้ก็จะสะอาดนะครับ สำหรับ เครื่องกรองน้ำที่ไม่มีระบบ ด้ายพันนะครับ หรือสำลีอัดแท่งที่อยู่ในระบบของเครื่องกรองนะครับเราก็ต่ออย่างนี้ก่อนนะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะครับทำให้ไส้กรองไม่สกปรกง่ายนะครับผม ไส้กรองในตู้นี้นะครับมันก็จะเป็นไส้กรองสำเร็จนะครับผม สำเร็จเป็นยังไงนะครับก็เพื่อนๆดูที่คลิปก่อนๆก็จะเห็นนะครับผม ที่เป็นแท่งสำเร็จนะครับ ถ้าเป็นแท่งสำเร็จนั้นมีสำหรับกรองหยาบหรือเปล่ามีครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันก็จะสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ทำให้ ไส้สำเร็จที่เป็นกรองหยาบเนี่ยตันไวนะครับ สกปรกง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ ตันช้านะครับ กรองก็สกปรกก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าแบบไส้สำเร็จนะครับ แต่ ไส้กรองที่อยู่ในตู้นี้มันจะเป็นแท่งสำเร็จทั้งหมดนะครับและส่วนใหญ่เลยนะครับ จะเป็นคาร์บอนสำเร็จเรซินสำเร็จนะครับ membrane นะครับ โพสคาร์บอนนะครับ จะเป็นแท่งสำเร็จซะส่วนใหญ่นะครับผม อันนี้ก็ วิธีการต่อให้เพื่อนๆดูนะครับคร่าวๆวิธีต่อก็ต่อแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ